เราจะฆ่าเธอเดี๋ยวขั้นแรกโอเคเปลี่ยนใจแล้วครับพี่หูฝาดไม่มีอะไรทั้งนั้นตะกี้หูฝาดหูฝาดหูฝาดไม่มี
อ๋อหูปากหูปาก
แป๊บ พระเจ้าครับ ผมจะมาแกล้งไก่ เธอเห็นหน้าเราไหมหน้าเราเป็นคนเมากาวอ่ะเอากล้องมันจะมาปิดเอาไว้ไกล หน้าเราเป็นคนเมากาวเพราะเราปลุกขึ้นมาตึกปลุกเธอตอนตี 5ตอนที่เราขึ้นมาปลุกเธอตอนตี 5เธอแค้นเราไหม จริงเหรอไกด์ ไกด์ไอ้นี่คือเริ่มเกมแบบไม่กดเรือนะเริ่มเกมแบบใช้ไขควงโอเค นี่ ท่าเดินแล้ว อย่าพึ่งไกด์กลับมาก่อน ไกด์ตามเรามาก่อน ไกด์ขี้โกง เดี๋ยวไกด์จะเจอเรา เจอเท้า ตุ้ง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  ยังไม่เสร็จทีออกไปก่อน แกกินยาพิษเข้าไป
ตันสกปรกตันอะไรของเธอ
แกเพิ่งกินยาพิษเข้าไปแกรู้ตัวไหมไก เราว่ามึงจะสร้างสิ่งนี้กัน ไกน่าเกลียดจังเลยอะต้องไงอะ ไม่เอา กลายเป็นซากลอยตามน้ำ เอาไว้ น่าเกลียดจังเลย เอากล้องวงจรปิดออกไป เราเฮ้ยเรานึกออกมาสร้าง cameraman กันไหมสร้างแบบเราสามารถบังคับได้ขั้นแรกเอาหัวกล้องติดไว้ที่ตัวเอง สร้างเสร็จแล้ว วันนี้คือ cameraman เสร็จแล้วทำไมแล้ว ไปเลยคนหัวกล้องคนหัวกล้อง
หัวกล้องยังไงก่อน
ติดกาวแล้วก็เอากล้องติดไว้ตรงกาว แต่เราว่าแกเป็นอมงกุฎที่ปลอมตัวมาใช่ไหม ทำไมตัวเราเหมือนช็อกโกแลตเลย
ไม่ขำขนาดนั้นเลย กินอะไรไหมสั่งให้เอาไหม
เอา
เก็บกินอะไรนะ
ไม่รู้จักแล้วไม่อยากเจอ เอาแต่มงคลออกไป อ่ะ ไกด์เดี๋ยวเรามี challenge ให้เธอสร้างสิ่งประดิษฐ์อย่างไรอะไรขึ้นมาก็ได้ที่เกี่ยวกับตัวเธอเช่นเอากล้องมาติดบนหัวหรือทำอะไรก็ได้ที่มันน่าสนใจอันนี้กำแพง เธอต้องชอบแน่นอน
อย่ากินกล่องนั้น มีแต่หัวของฉัน อย่าไปกินอันอื่นเลยอันที่มีน้ำตาลเยอะๆไม่รู้ว่ากล่องมันเลอะหมด อืม
ไปสิงานเพาะต่ออ่ะ แม่พรุ่งนี้ไปงานเพาะต่อไหมครับ
ถ้าฝนไม่ตก
โอ้ไม่นะทำไมเรื่องชายกายฉันมันเป็นแบบนี้ เสร็จแล้วนะอีเปิดดูสั่งเปิด รู้สึกว่าคลิปนี้ผมบ้ากว่าปกติ มาแล้วเดินแบบคูลๆ เราไม่ได้เพราะนิ้วเราสั่นไม่อยู่นึกอยากหัวเราะ อ๋อแล้วนะ ไกด์ดูนะไกด์ดูทำไมร่างกายเรา ตึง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  ตึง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  เอามงกุฎ ตุ้งตึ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 ง เอามงกุฎ เอามงกุฎ ตึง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  ไม่นะร่างกายฉัน เฮ้ยขาเรามีขาแล้วตึงตึง เหมือนเราเต้นอยู่เลยอะเธอเรากำลังเต้นอยู่ เต้นเต้นนะดึกสเต็ป ไปจุดประทัดไปเลยเริ่ม เอ้ยอีกรอบนึงอย่าอึ้ง ไม่เห็นใบหน้าที่หน้าเรานะไม่เห็นใบหน้าที่หน้าเราทั้งนั้นไม่เห็นไม่ใช่คนเมากาวนะใบหน้า ไกด์ลองเอากาวติดกับตัวดูเราจะสอนทำอะไรบางอย่างขั้นแรกเธอวางกาวไว้ที่ตัวนะ หลังจากนั้นเธอก็ใช้ไขควงปรับไปแล้วก็เลือกอันแรกเพื่อประกาศเริ่มเกมโอเคไหม งั้นเธอช่วยเอากาววางไว้ที่ตัวแล้วลบกาวด้านล่างออกไป ไม่งั้นเธอจะเดินไม่ได้วางกาวไว้ที่ตัวขั้นแรกต้องวางกาวที่พื้นก่อนอะวาง กาวที่ท่อนล่างของเธออะนะแล้วก็วางต่ออีกชั้นหนึ่ง แล้วก็ลบอันด้านล่างทีนี้ก็เริ่มเกมได้เลย หลังจากนั้นเธอก็เอาชีวิตให้รอดเดินกลับไป ดูหน้าตลกจริงเลย มีคนจะมาลักพาตัวเธอไกลกลับมาก่อนเขาเป็นแก๊งยึดดำ ออกไปออกไป หยุดสต็อปก่อน เขาจะแกล้งเธอรู้ไหม โอเคทีนี้ไกด์รอแป๊บนึงนะ เราจะสร้างบางอย่างเหมือนกัน ไกด์ บอกให้ไกด์วิ่งเอาชีวิตรอดมา แล้วเรามีบางสิ่งบางอย่างที่อยากจะทดลองกับเธอ พ่อครับ หน้าจอเป็นอะไรไม่รู้ ไกด์วันนึงเดี๋ยวเราออกแล้วเข้าเกมใหม่นะตะกี้หน้าจอเราติดบั๊กอะ
Turn over that map, and if you do, I may have a very special place on my crew. Yes,